สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Guide และนิวที่จะมาพบคุณผู้ชมทุกๆ สัปดาห์ กับการแนะนำรายการที่หลากหลายและน่าสนใจผ่านทาง True Visions และอีกหนึ่งทางเลือกในการรับชมรายการเด่นๆ จาก True Visions ด้วยการรับชมผ่านทาง True ID ทั้งแอปพลิเคชัน เว็บไซต์ และกล่อง True ID TV เมื่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตค่ะ เพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดความบันเทิงเพื่อทุกคนในครอบครัว ส่วนรายการ The Guide ก็ยังคงนำตัวอย่างภาพยนตร์ ซีรีส์และรายการสารคดีที่น่าสนใจมาให้คุณผู้ชมนั้นได้เลือกติดตามชมกันเช่นเคย ส่วนสัปดาห์นี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปชมกันเลยค่ะ มาทำความรู้จักกับเจ้าพ่อค้ายาเสพติดระดับโลกที่ชื่อว่าปาโบล เอสโคบากันค่ะ เป็นชาวโคลัมเบียที่รวยที่สุด แล้วก็รุ่งที่สุดในช่วงยุค 80 นั่นเอง เขาเนี่ยครอบครองตลาดโคเคนมากที่สุด โดยมีทรัพย์สินมากถึง 30,000 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ว่าเขานั้นต้องพบกับจุดจบค่ะ เมื่อต้องมาเจอกับเจ้าหน้าที่ศุลกากรสหรัฐ อย่างโรเบิร์ตบ๊อบมาซูนค่ะ ที่ต้องมารับภารกิจลากตัวเจ้าพ่อค้ายามารับโทษให้ได้ ผ่านภาพยนตร์แนวดราม่าอาชญากรรม ที่สร้างมาจากเรื่องจริงค่ะ วิธีเดียวที่จะเข้าไปถอนรากถอนโคนแก๊งค้ายาเสพติดได้ก็คือการช่วยจัดการเงินให้กับพวกมันแทนค่ะ ดังนั้นการปลอมตัวเป็นนักฟอกเงินคือวิธีที่ประสบความสำเร็จ จนสามารถไปตีสนิทกับพวกระดับบิ๊กๆขององค์กรอาชญากรรมได้ การันตีความสนุกด้วยประโยคเด็ดของไบรอัน แครนสตันที่ว่าถ้าตัวละครมันไม่สนุกจริง ผมก็ไม่เล่นหรอกใน The Infiltrator แผนปล้นเหนือเมฆวันศุกร์ที่ 20 ตุลาคมเวลา 2 ทุ่มตรง ทาง True Film 1 ช่อง 115 และ 222 ค่ะ ชวนคอภาพยนตร์สายโรแมนติกไปฟินปนฮากับรักสุดชุลมุน ท่ามกลางบรรยากาศอันสวยงามบนเกาะฮาวาย โดยได้ 3 นักแสดงตัวท็อปนะคะนำโดยหนุ่มแบรดลีย์คูเปอร์และ 2 สาวสวยสุดเลิศนะคะ อย่างราเชลแมคกาดัมและสาวเอมมาสโตนค่ะ มาร่วมกันเสิร์ฟความสุขสนุกครบรสไปชมตัวอย่างกันค่ะ ไปทำความรู้จักกับความรักและความน่ารักกรุบกริบของ 3 ตัวละคร ที่จะพาไปสัมผัสกับอีกหนึ่งรูปแบบของความสัมพันธ์ ในภาพยนตร์ feel good ที่มาพร้อมด้วยวิวสวยๆ ชวนฟิน กำกับและก็เขียนบทโดยแคเมรอนโครใน Aloha สวัสดีความรัก วันเสาร์ที่ 21 ตุลาคมเวลา 2 ทุ่มตรง ทาง True Film 2 ช่อง 136 และ 223 ค่ะ และมามันไปกับภาพยนตร์แนวแอคชั่นไซไฟที่ได้ 2 นักแสดงระดับท็อปฟอร์มสายบู๊นะคะ อย่างวินดีเซลและมิเชลโยค่ะ มานำทัพความระห่ำกับภารกิจอันตราย ที่อาจจะพลิกชะตากรรมของมนุษยชาติไปตลอดกาลไปชมตัวอย่างกันค่ะ ติดตามอภิมหาภาพยนตร์แอคชั่นกับเรื่องราวของนายทหารพันดุและหญิงสาวลึกลับผู้กุมชะตาโลกอนาคต กับการเดินทางที่เต็มไปด้วยอันตรายที่หมายถึงชีวิตกำกับโดยแมทธิว คาโซวิชใน Babylon AD ภารกิจดุกุมชะตาโลก วันเสาร์ที่ 21 ตุลาคมเวลา 2 ทุ่มตรงทาง True Movie Hits ช่อง 135 และ 224 ค่ะ และสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของสาวแพตตี้อังสุมาลิน ต้องไม่พลาดกับการปิดตำนานทวงคืนสาวแพตตี้ เมื่อหนุ่มแดนวรเวทพระเอกในชีวิตจริงทั้งนอกจอในจอขอมาทำหน้าที่กำกับภาพยนตร์ในรอบหลายปี โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากไวรัลของแฮชแท็กทวงคืนแพตตี้อังสุมาลินจากแดนวรเวทจนนำมาสู่ภาพยนตร์สไตล์โรแมนติกคอมเมดี้สยองขวัญผ่านเรื่องราวของคู่รักยูทูบเบอร์ที่เต็มไปด้วย feeling feel good ดูแล้วต้องยิ้มตามอย่างแน่นอนค่ะ ไปติดตามอีกหนึ่งมุมมองในภาพยนตร์รักหลอนฮาเบอร์แรง สไตล์ตลกร้าย ที่ไปล้อเลียนคู่รักเน็ตไอดอลที่สร้างคอนเทนต์เพื่อใช้ในการสร้างภาพเพื่อให้ได้ยอดวิว ยอดไลค์และยอดแชร์ สะท้อนโลกที่สื่อนั้นมีบทบาทต่อชีวิตของผู้คน ผ่านหนึ่งค่ำคืนสยองที่จะทวงคืนทุกชีวิต พร้อมกับความฮาระดับกรามค้าง แบบฉบับของคู่รักมาราธอนแดนแพตตี้ ในทวงคืน วันศุกร์ที่ 20 ตุลาคมเวลา 2 ทุ่มตรง ทาง True Thai Film ช่อง 137 และ 236 ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีโปรแกรมภาพยนตร์ที่น่าสนใจ ให้คุณผู้ชมนั้นได้เลือกชมตามตารางนี้เลยค่ะ ใครชอบการเดินทางผจญภัยและรักสิ่งแวดล้อมด้วย ต้องไม่พลาดรายการนี้เลยค่ะ โดยเฉพาะผู้ดำเนินรายการพระเอกหนุ่มหล่ออย่างแซค เอฟรอน ที่จะพาคุณนั้นเดินทางเพื่อเปิดประสบการณ์ครั้งนี้ค่ะ
We all change.
สารคดีครบรสนี้ได้
Is that a safe word?
ใน Down to Earth with Zac Efron Season 1 ทุกวันพุธเวลา
What are we getting ourselves into?
19 นาฬิกาเริ่ม 18 ตุลาคมทาง Outdoor Channel ช่อง
This is my kind of story.
181 ค่ะ
It's time to get down to earth.
มาชมภาพยนตร์แนวแอคชั่นผจญภัยแฟนตาซีที่สร้างมาจากนวนิยายชุดขายดีของสตีเฟนคิงค่ะนำแสดงโดยไอดริส เอลบาและแมทธิว แมคคานาเฮกันค่ะ ตามได้ใน The Dark Tower วันอาทิตย์ที่ 15 ตุลาคมเวลา 20:45 น.ทาง AXN ช่อง 144 และ 336 ค่ะ มาดูซีรีส์เกาหลีแนววัยรุ่นระทึกขวัญกันค่ะ กับการตีแผ่สังคมการต่อสู้ของเกมจิตวิทยา ระหว่างนักเรียนมัธยม เพื่อค้นหาจุดจบความไม่ยุติธรรมในสังคมโรงเรียน ของสองนักเรียนหญิงต่างชนชั้น ที่ต้องมาเกี่ยวข้องกัน เพราะคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในโรงเรียนมัธยมโดยได้นักแสดงสาวดาวรุ่งอย่างอีอึนแซม มารับบทคิมเฮอิน เด็กสาวยากจนที่ต้องโคจรมาพบกันกับพักแจนานะคะ ควีนตัวแม่ของโรงเรียนที่รับบทโดยเยริ สมาชิกวง Red Velvet นั่นเองค่ะ โดยซีรีส์นั้นจะพาเราไปพบกับเรื่องราวของคิมเฮอิน เด็กเรียนเก่งและใฝ่ฝันอยากจะรับราชการ ด้วยฐานะที่ยากจนทำให้เธอนั้นต้องไปทำงานพิเศษ เป็นติวเตอร์ให้กับเหล่าลูกคนรวย โดยปกปิดอายุและตัวตนที่แท้จริง จนกระทั่งวันหนึ่งชีวิตของคิมเฮจินนั้นได้เปลี่ยนไปตลอดกาลเมื่อเธอไปเห็นการฆาตกรรมของเด็กสาวมัธยมปลายในโรงเรียน แล้วก็ยังเป็นพยานเพียงคนเดียวในคดีนี้ค่ะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนว่าจะไม่พูดความจริงของคดีฆาตกรรม เธอได้ย้ายเข้ามาศึกษายังโรงเรียนนานาชาติชองดำที่เต็มไปด้วยบรรดาลูกหลานคนรวย จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ Bitch and Rich สวยแสบร้ายทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา 3 ทุ่มตรง เริ่ม 17 ตุลาคมทาง True Asian Mall ช่อง 120 239 และทาง True Vision Now ค่ะ มาดูเรียลิตี้การเลือกคู่จากเกาหลีใต้กันค่ะ แต่คล้ายๆกับรายการ The Bachelor และ The Bachelorette นะคะ ของทางฝั่งอเมริกา โดยนำหนุ่มสาวมานัดเดทกันพูดคุยค่อยๆทำความรู้จักกัน และทุกค่ำคืนนั้นจะมีการนำดอกกุหลาบมาปักลงในแจกันที่มีชื่อของแต่ละคน ซึ่งก็คือผู้ถูกเลือกนั่นเองค่ะ และจะมาเปิด VTR ให้ผู้ดำเนินรายการทั้ง 4 คนนั้น ได้ดูและวิเคราะห์หนุ่มสาวของแต่ละคน มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ มาร่วมลุ้นกันนะคะว่าคู่ไหนจะคลิกกันและก็ได้แต่งงานกันจริงๆ ใน Marry Me in 100 Days รักใส ๆ วันวิวา ทุกวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มตรงทาง True Excite ช่อง 118 และ 340 ค่ะ
จริงจังกับการแต่งงาน
คุณผู้ชมชอบเพนกวินหรือเปล่าคะ มันน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะน่ารักไปอีกค่ะ เพราะว่าเรานั้นจะพาคุณผู้ชมมาดูเพนกวินที่ตัวเล็กที่สุดในโลก ที่อาศัยตามแนวชายฝั่งของออสเตรเลีย ตั้งแต่ขบวนพาเหรดเพนกวินที่โด่งดังที่สุดในโลกบนเกาะฟิลิปค่ะ ไปจนถึงนกเพนกวินที่อาศัยอยู่ในเขตชานเมืองของเซนต์คิวตาบีชค่ะ ไปชมตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ Meet the Penguins ส่องโลกเพนกวิน วันจันทร์ที่ 16 ตุลาคม เวลา 3 ทุ่มตรง ทาง True Explore Y ช่อง 39 559 และ True Visions Now ค่ะ มาดูสิ่งมีชีวิตเล็กๆ และเหล่าแมลงที่อาศัยรอบๆสวนผักกันค่ะ โดยพวกมันนั้นมีส่วนสำคัญต่อธรรมชาติและพืชผล ไปชมตัวอย่างกันค่ะ Marvelous Wild World of the Vegetable Garden ค่ะ โลกมหัศจรรย์ของสวนผัก วันศุกร์ที่ 20 ตุลาคม เวลา 3 ทุ่มตรง ทาง True Explore Y ช่อง 39 559 และ True Visions Now ค่ะ มาถึงช่วงของท้ายรายการกันแล้วค่ะ ใครชอบแนวไหนก็สามารถวางแผนการรับชมได้เลยทาง True Visions รวมไปถึงอีกหนึ่งช่องทางของเราใน True Visions Now บริการสตรีมมิ่งช่องดังระดับโลกสำหรับคนที่ชอบความบันเทิง ทั้งหนัง ซีรีส์ กีฬา สารคดี ให้คุณนั้นได้รับชมเช่นกันค่ะ ส่วนใครยังไม่ติดตามเพจ Facebook ของ The Guide รีบเข้าไปกดไลค์หรือกดติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้นิวและทีมงานต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ